มาแต่ป่าพุ่น
โอ้ยเมื่อยล้มแล้วล้มเจอ
เออล่ม
โอ้
แบกมาเอง
หนัก หนักนี่
หนัก
แบกเอ้ย
โอ้
โอ
แบกหนักล้ม
้ โดยโดย
แม่กระไม
เมกะใหม่เฮ็ดอันนี้ผู้เดียว
เออ
อันสิอันไผหญ้าสิเฮือนหลังนี้บ่
เออ
โอ้ตาตาไหน
เอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลุงก็แจกเครื่องแจกของมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะมาพ่อน้องๆเพิ่นจักมาแต่ไสพี่น้องคือถือแนวเก็บกู้ระเบิดพี่น้องเอ้ย เอากลับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน เนาะพี่น้องเนาะป้ามาพ่อน้องๆเพิ่นถือ บ่แม่นอากาพี่น้องเอ้ยมีแต่มีอ่าสายพื้นสายไฟ อันนี้ โดยสบายดีบักล่ะ อ่ะ
ดี
โดยบักนายอันนี้บ่าวขออยากถามเนี่ยมันแม่นหยังนายนี่เนี่ย
เหล็ก
ฮะ
ห่าน
เฮาเฮาเฮ็ดแบบใดบังอ่าบักล่ะไปไปเอาไปเฮ็ดหยังอันนี้น่ะไปเก็บกู้ระเบิดบ่หรือว่าแนวใด
เก็บเหล็ก
ฮะ
เก็บเหล็ก
เฮาไปยามเนี่ยบักล่ะสาธิตให้บ่าวเบิ่งแหน่สาธิตให้เบิ่งแหน่แบบเฮ็ดให้เบิ่งเวลาเฮาไปยามหั้นนะหำยามแบบใดยามแบบใดเวลาเวลาไปยามหั้นนะบักล่ะ
จับเหล็กมันสิดับ
จับจับเล็กเนี่ยมันสิดังบ่
ดับ
บ่ดับเลย
มันดับเลย อ๋อคันว่ามัน อันนี้นี่คือ ประดิษฐ์ประดิษฐ์ขึ้นมาเองบ่เฮ็ดเองบ่
บ่ ชื่อเอ้า
ซื้อเอา อ๋อ ว่าง่ายๆว่าเฮาใส่อ่าอ่า อันนี้ใช้บ่าวขออนุญาตเบิ่งแหน่เบิ่งค่ะเด็กมันเป็นแบบใดลูก อันนี้เป็นบ่หำ
อืม
อันนี้นี่เป็นเหล็กเหล็กระเบิดบ่ อ๋อที่มันแตกแล้วนะเนาะล่ะเนาะ
อืม
มันอยู่ใต้ดินมานี่นะ มันอยู่พื้นดิน กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
บ่
บ่ทันได้กินอยู่ เออโดยโดยเรียนอยู่ปอใดแล้วเรียนอยู่มอใดเจ้า
อืมบ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลย เออบักหลาชื่อหยังขออย่าถามแหน่
คือฟง
น้องปง อ๋อจักอายุจักปีแล้วได้
สิบสาม
สิบสามเฮือนเจ้าอยู่ไสเฮือนเจ้า
ฝึก
หลังใหญ่หรือหลังน้อย
ยังน้อง
หลังน้อย อ่า อ่าเดี๋ยวบ่าวขออนุญาตถามอ่าข้าวข้าวพ่อมีกินอยู่บ่ข้าว
บ่
บ่มี
มีมีน้อยๆ
มีบ่หลาย เออบ่าวบ่าวขออนุญาตไปเบิ่งเฮือนเจ้าได้บ่เดี๋ยวบ่าวสิเอามีมีบ่าวมีข้าวไปให้ อยากตามไปเบิ่งเฮือนเจ้านะว่าเฮือนเจ้าเป็นหลังแบบใด
ไปกิน
ย่างไปได้บ่
ไป
ย่างไปบักหลาได้สบายดีมันน้อง บักหลาชื่อหยัง
ซื้อกับสมัย
ชื่อคำสมัยได้เรียนหนังสืออยู่บ่นะ
บ่เรียนบ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลยไล่หลายอยู่บ่ล่ะมื้อนี้ไล่หลายบ่
บ่เพิ่นจงกัน
ใช้เบิ่งล่ะเบิ่งหาบ่าวขออนุญาตเบิ่งนี่ล่ะ อ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่เหล็กระเบิดทั้งนั้นเลย บักหลาได้ซะเจ้าอายุจักปี
สิบ สิบสี่
สิบสี่ เรียนหนังสืออยู่บ่นาย อ่าเพิ่นผู้นี้ได้เรียนอยู่เนาะหมู่เดียวกันบ่ล่ะ อ๋ออยู่ปใดเลยล่ะ
ปห้า
อยู่ปห้า อ่า โดยโดยคนบ้านนี่เนาะบ้านนี่บ้านหยังนะครับขออนุญาตถาม
ผาบัง
บ้านผาบังคือกัน
บ้านกะดอ
อันนี้บ้านกระดอเนาะอันอยู่พุ่นผาบังตัวนั้นเนาะ อันนี้บ้านกระดอ
กะดอผาบังนั่น
เออ อันนี้บ้านหยังนะครับ
กะดอ
กระดอ
แต่ว่าเอิ้นชื่อแบบผาบัง
อ๋อว่าไงก็คือใช้ใช้ผู้ผาบังตัวได้ล่ะผู้ผาบังที่เพิ่นว่านะ
ชื่อภูผาบัง
อ๋อตัวนั้นเนาะอ่าตัวนั้นนี่พี่น้องเอ่อเจนเทิร์นอยู่หั่นคือผู้ผาบังเออโดยโดยโดย บ่าวมีถุงยางชีพอยู่ อ่าถุงอ่ามันมีข้าวมีเกลือมีชูรสมีมาม่ามีอันนี้ไปสไปไปเอาอยู่อ่านี่ไปไป ไปอ่าบ่าวสิเอาให้ไปปักละไป
เพราะอย่าง
มามาเออฉันได้กินข้าวเที่ยงซ้ำ
ยัง
ย่างซ้ำเออบ่าวขออนุญาตตามไปเบิ่งเฮือนได้บ่ อยากไปเห็นเฮือนนะว่า ว่าเป็นแบบใดเนาะ ไปเบิ่งเฮือนบักลานี่นะบักลาชื่อหยังนะ
คือป้อง
น้องปงพี่น้องเนาะโดยโดยโดย ฮะพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้ก็คือ อ่าน้องๆเพิ่น เนาะเดี๋ยว ลมในเด้อพี่น้องเด้อลุงก็บ่ได้เอาแนวกันมาให้ นี่ซ้ำ อาโปงอะไร
ขอบใจด้วยไป
โดย เอ่อ เอาบักหลามาเอาลูกอะ มาเร็ว อ่ะ โดย
ใจ
อ่าพี่น้องเอ้ย ไปเก็บเล็กอ่าซื้อเอาเท่าไรทำมันแนวแนวยามนี่นะยามนี่ซื้อเท่าไหร่
ชื่อว่าชื่อเอาชื่อเล็กอะ
นะฮะ
ชื่อเล็กบอก
โดยเขาเจ้าเขาเจ้าอันว่าอัน เขาเจ้าขายขายกันแบบใดอันว่าอันแนวยามนี่
ขายเป็นโล เล็ก
เออเออเล็กน่ะขายเป็นโล
อืม
เอาบักนายเอาเจ้าเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยน้องๆเพิ่นมาแต่เก็บเล็กบักละเป็นพี่น้องกันไผเจ้าเป็นพี่น้องกันไผ
อายมัน
อันนี้อ้ายบ่ เออน้องผู้นั้นเพิ่นได้แล้วเอามาเอาเอามาม่านี่ลูกอะ เอา
เข้าใจ
โดยเอาอีกเอานี่นี่นี่อ่ะอีกห่อหนึ่งอ่ะ เมื่อต้ม เอาบักบักลาน้อยนี่ลูกไผ่สาบักลาน้อยนี่ น้องบ่เอาลูกอ่ะ
ไอ้ไอ้
โดย ใช้อันว่าโป่งเฮือนเจ้าอยู่ใช่นั่นล่ะ
อยู่บน
หลังหลังแบบใดเฮือนเจ้าน่ะหลังหญ้าหรือหลังกระสี
สี่
สังกะสีหลังใหญ่บ่
บ่
ซ้ำใดซ้ำใดซ้ำใด
ไม่ชำเบือนไม่อาใช่ไหม
ซ้ำนี่บ่ โอ้ โดยโดยโดยอยู่กันจะคน
สี่
อยู่สี่คนพ่อแม่ และก็เจ้าเนี่ยมีน้องบ่
น้อง
มีน้องผู้หนึ่ง
สอง
มีน้องสองก็
เอื้อยมาตัวหนึ่ง
เอื้อยผู้หนึ่งเจ้าอะไรก็น้องอีกสองเป็นสี่ พ่อกับแม่อีก อ่าเป็นหกคน โอ้ยโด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 ยอันเล็กที่เจ้าขุดมานี่นะ เวลาเขายามพ่อเลยเขาต้องเอาเสียมขุดเนาะนายเนาะ
อืม
อันนี้เพิ่นซื้อโลเท่าไรหำนี่นะแบบนี้นะ
สำคัญหมดโลสามพัน
โลละสามพันเขาต้องเอาขี้ดินออกก่อนบ่ เมื่อไรเขาต้องล่างบ่
บ่บ่ได้ล้างเคาะซื่อ
เคาะเคาะให้ดินออกเขาตากแดดให้มันแห้งเนี่ยเคาะ เอาดินออกเดี๋ยวไปไปขายโลละสามพันกีบ มือหนึ่งหาได้จักโลหำ
ได้สิบโล
สิบโลโลละสามพันสิบโลกะอ่า
สามสิบ
โอ้สิบโลสามสิบมือละสามสิบอันนี้เจ้าซื้อมาแต่ไสนี่อันบ่าวขออนุญาตถาม
อันเวียด
ฮานเวียด เวียดเพิ่นผลิตให้
อืม
เจ้าซื้อเท่าไหร่นี่นะ
หกแสน
หกแสน คุ้มบ่คุ้มบ่ ซื้อมาได้คุ้มอยู่บ่ เออใส่ใส่มันเป็นลักษณะแบบใดเบิ่งฮะลูก เบิ่งบ่าวขออนุญาตอันนี้เบิ่งเนี่ย
โอ้
อ่าเฮาเปิดแบบใดหำนี่นะ
เปิดบัน ให้มันดัง
อันนี้คือบ่มีเหล็กเนาะ
อืม
คันมีเหล็กได้ซะนะ
มันมอด
มีเหล็กในหม้อนี่ขุดนี่พ่อแน่ๆเคยบ่แบบว่าไปขุดแล้วพ่อลูกระเบิดเลยคือ
บ่เคย
บ่เคย คันพ่อลูกระเบิดเสร็จในแลน ลมแห้งพี่น้องกันป๊าดโต อันนี้บ้านกะลอเนาะพี่เนาะ อ่าอยู่ เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตน้องๆเพิ่นกำลังมาแต่ขุดเหล็กข้าวเที่ยงกับพระท่านได้กินนะครับเนาะ เอาเอาพี่น้องเอ้ย ป้า โอเคสั่นไปบักหลาไปไปกินข้าวกินน้ำก่อน โดยขอบใจหลายๆพี่น้องๆเพิ่นมาแต่ขุดเหล็กพี่น้องเนาะเอ้ยลุงก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยพี่น้องเห็นแต่เพิ่นเก็บกู้ระเบิดอันนี้เพิ่นเก็บเหล็ก ไปพี่น้องไปเลาะไปอีกอ่า เพื่อพ่อน้องๆมาแต่หาอยากหากินนะพี่เนาะหาน้ำไม้นอตอกเขาก็สิได้ซื้อเมื่อ อ่าฝาก ทางบ้านทางช่องนะพี่น้องเอ้ยอ่าแกงแซ่บๆจักบาทบะเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องไป เลาะไปเรื่อยๆเฮาบาทที่นี่ เอาเนาะพี่น้องเนาะขี่รถมากับพอดียายเรากลับมาแต่ ไห้แต่หน้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาพุ่นน่ะ ลูกหลานบ้านนี่ก็มารับมาต้อนแซวแซวพี่น้องเนาะมีแต่น้องๆน้อยๆเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ยกระตูบน้อยพี่น้องเอ้ยโดย อ่าโต พุ่น
เอา
เฮ้ยโดย สบายดีเด้อสบายดี ป้ามาถ่าไผมาถ่าไผ มาแต่ให้บ่ เว้าเล่าเป็นบ่เว้าเล่าเป็นบ่แม่เว้าเล่าเป็นอยู่บ่
จะเบิน
เว้าบ่เป็น
เราว่าเป็น
อ่าแม่แม่นี่บ้านนี่เผาหยังเผาตรีบ่คนคนเผาตีบ่ เข้าใจบ่
ฮะ
เผาหยังเอื้อยนี่ขออนุญาตถามหน่อย
จะกลับไป
เขา
เผาหยังเพิ่นเอิ้นเผาหยังหั่นน่ะนี่นะ
เอิญบ่
โดย
เอิญแม่แม่บ่
เออเออลูกแม่
แม่หน้าบ้านนี่บ่ แม่นี่บ่
แน่บ่
โดย
นี่
อ่าเมตู้ไผหญ้าใส่ๆนี่นะเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
มีพายุ
บ่มี
บ่ดาวก็อยู่ ไม่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้คนอยู่มีคนอยู่อยู่เปรี้ยวมั้น
มันก็มึนตึบแล้วแล
อยู่เปรี้ยวมันน่ะ
วเว้านำแม่ตู้
เออ
ฮะ
แม่กระหมาย
คอยเอ็ดเอง
เอ็ดเอง
เฮ็ดเอง
เออคอย
สิสิสิเป็นใส่เฮือนหลังนี้บ่
เออ
เออคอยเอ็ดเอง
เฮ็ดหยังอะน่ะไผหญ้านี่บ่เอ
เออเออ
อ ใส่ใส่มาสอนอยู่มาสอนอยู่เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใดนี่นะ
อันเอาเมตาอัน
ฮะ
เออเอาตามเอาไม่
เอาเมตาเมื่อ
โดย
โตไปเอาชนแน่น่ะเออ
เอ อโดยโดยโดยแม่เอามาแต่ไสอันนี้หญ้านี่
พุ่นไปเอาพุ่น
อามาเต พ้นอามาเตปา
โอ้ยเมื่อยล้มแล้วล้มเจอ
เออล่ม
โอ้
แบกมาเอง
หนักหนักนี่
หนัก
แบกเอ้ย
เออ
โอ
แบกหนักล้ม
้ โดยโดย
แม่กระไม้
แม่ก็ไม่เฮ็ดอันนี้ผู้เดียว
เออ
อันสิอันอันไผหญ้าสิเฮือนหลังนี้บ่
เออ
เออตาเดือใจจะพอนี่
โอ
นี่ลังไม้นี่เฮ็ดเอง
้ โดยโดย
เออเฮ็ดเองก็
อายะนี่เฮ็ดเอง
อ่ะอันนั้นแม่แม่สิเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่นั่นน่ะ
เออ
เฮ็ดเองเลย
เออ
เออ
นี่
ลูกเต้าบ่มีบ่เขาบ่เฮ็ดให้บ่
บ
บ่
่
ตาย
ไม่ได้ลูก
บ่มีลูกมีเต่า
บ่มีลูกมีเต้า
กระไม้
อยู่เร็วก็
เอ อ
แม่กระแดง
แม่แม่กระแรง แม่แม่กระแรงหรือแม่แม่ใหม่
แม่ก็บาย
แม่กระไม้อ่าอันนี้นี่คำอันเสาค้ำยันหม้อนี่นะ
เออ
เอ๊ะละเฮ็ด
ว้า
ยานนั้น
เอง
อันลมมั้ยยานมันลมมั้ย
โดย ค้ำไว้พี่น้องเอ้ยอันนี้นี่เสาเฮือนนี่นับเบิ่งดูประมาณสิบเช้าเสา <laughs> ป้า เฮือนหลังน้อยๆแต่ว่าอันแนวค้ำมันหลายขนาดเลยเนาะ
เอากูก็จะเอามวยไว้ปัว
เออ เฮ็ดกับมือเลยเนาะอันนี้เนาะเฮ็ดเอง
เออเฮ็ดเอง
ลูกหลานก็บ่ได้ซอย
เดี๋ยวบ่มี
ไปเอาเอง
อืม ลูกเจอ ลูกหุยหุนมานี่เจอมันไปทางให้
ไปทางให้
อืม
แม่บ่ได้ไปทางเนาะ
เออ
แม่แม่แม่
โอ้ยทางโลกกับตาก็ไม่เห็น
แม่ตู้ซื้อแม่ตู้อย่างนั้นแม่ตู้นี่ เออแม่น่ะบ่ได้ไปทาง
บ่อยู่ทางไห้ยัน
เออ
ตาก็ไม่เห็นอยู่ทางไห้ยัน
ตาก็บ่เห็นหุ่ง
อืม
เออ
แหวก็ล้นห้าม
โดยโดย
บ่ทางไหนเจอ
อ่า
ตีนมือเจ็บหมดบ่หนผู้โอ้ยตายเลย
โดยโดย
นอนพุ่นเลย ไม่ได้ฮอดหรือเหิน
เออ โดย
นี่เจ็บนี่
เจ็บขาเจ็บเข่า
เออเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บตีนเจ็บมือ
อืม โดยโดย
Thôi nó quá คือใจ
เออ
อยู่เฉยๆนี่นะ
นั่นสิ
แม่มีข้าวข้าวกินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
เขาไม่ได้มีไม่ได้ได้เขาดีหน่อยหนึ่งขอนำหน้าบ้านนี่
เออบ่มีข้าว
เขา เออไปกินก็ไม่ได้
อื
เฮ็ดให้เจอ
ม
แห้งจะหมดแล้ว
เฮ็ดให้ก็แห้งสิเบิดแหละ
เออ
เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
เมื่อย
เมื่อยเจ็บนี้เจ็บนี้
โดย
นี่
เออ
ไปก็ไม่ได้นึง ย่างไปก็ไม่ได้นึง
โดยโดย
ลูกเต้าจะไปหาแคมจะได้ค่อยไม่ได้ปีนี้
โดยแม่แม่แคมนี่ปลูกบ่หรือว่าไปหามันเกิดธรรมชาติ
พ้นหาพุ
เออหาในภู
หาบน เออ
ขึ้นไปหา อื
เออ
ม โดยโดยโดย อันนี้ไผ่หญ้าไว้เฮ็ดเฮือนเนาะแม่เนาะ
เออ
ไปมุงหลังเฮือน
เฮ็ดทุน
โดยโดย อื
เฮ็ดเอง
ม เฮ็ดเองเลย
อืม
นี่แหละพี่น้องไอ้เฮือนแม่ตู้แล้วป๊าดตัวสิเซสิล่มเลยเนาะจักสิล่มใส่หัวมื้อใดนี่นะ
เออมันลมมัน
ลมลมแห้งๆสิแม่ตู้นอนใช่ซั่นน่ะย่านบ่ลมแห้งๆสิ
โอ้คัน ลมพัดแห้งจะลงไหม
อื
ลงอยู่ตารางนี้
ม
<laughs> ยานมันลมสิยานตายเพ้อ
โดยโดยโดย ลงมานอนข้างล่าง
เออ
โดย
พอเดียวละนอน
ผู้เดียวนอนผู้เดียว
เออ
เอ
พอจะตายเลยชามชีปีนี่แหละ
อ โดย
อยู่พอเดียวเขานี่
อื ม
เขาไอ้กินก็ไม่ได้
โดยโดย เข้าสิกินกับบ่มี
อืม ไปหา
หาย
ไปขอน้ำลูกน้ำเต้าหน้าบ้านนี่
โดยโดยไปขอเพิ่นแบ่งให้กิน
เออ
เออ
ลูกเต้าเฮิบคอยหนึ่งจะกิน
โดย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 
นี่ลม อองนี่ลมพัดจะล่มเลยเจอ
ออกมาลมพัด ลมปีนท้องเลย
เออไหน ไหนđâu
โดย
ล้างให้đâu coi
โดย
ơi
อื
đâmเลย
ม
อะไรก็จ้างเลย
โดยโดยโดย
ไว้แต่นานลมพัด ที่ไม่ตาเจอ
อ๋อ หมายหมายความว่า
แบบผัก
ไปสู่แห้งลมบ่ได้
ยังเจอไปคอหน้าบ้านนี่ได้ถ้วยหนึ่งจะกิน
เออ
โดยโดย
เฮ็ดให้เฮ็ดชนหรือแห้งเยิงอีกแล้ว
โอ้มีแพนึง
โดย
เออ
แห้วก็หล่นตาก็บ่เห็นหง
เอ อ
เออ
แขวก็ล้นตาก็บ่เห็นหุ่งแหละ
เออมีห้อง
ยางก็ไม่ได้นี่
โดยเจ็บเข่าบ่แม่
มันอองอันนี้ยึดลมตลอด
เออ
อองยา
ไหน
คือบ่ให้ลูกให้เต้าไปอองมาให้นี่นะ
ลูกเต้าเลยลูกเต้าไปแล้ว
ให้เต้าแล้วก็ได้ลูกได้เต้า
เออลูกเต้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
ก็มากินแม่กระแดง
เออ
อื
ไม่ได้ลูกไม่ได้เต้า
ม โดยโดย
อยากเขาจะคอหน้าบ้านนี่ได้ถ้วยหนึ่ง
อ่า พี่น้องเอ้ย อ่า
บ่ได้ลูกบ่ได้เต้าจึง
กิน
จึงอ้องเอง
โดย
ลมเจอ
เอ
เจอ
อ
ลมเจอ
ลม
ลมพัด
ตายอยู่แล้ว
ลมพัดปิว
เออ
ปิวนำไผเนี่ยอันปิวนำหญ้า
ยางเปิ้น
อื ม
บ้านคันละเด็กแต่
ไพ่มือหนึ่งได้จักอันแม่จะไพ่นี่ไพ่หญ้านี่ได้ได้จักอันแล้วแล้วมือหนึ่งจักอัน
ไหนไป
สะ
โอน
อ๋อสี่ไพ่ มือละสี่ไพ่เฮามามือเช้านี่แม่ไปใส่มาเฮามามือเช้านี่แม่แม่ไปใส่มือ
ไปไหนไปแบะ
ไปเอาเนี่ย
เอาไปเอาไผ่หญ้านี่ไปเอาหญ้านี่บ่
เออไปเอายา
เออเฮาแวะมาอยู่มื้อเช้านี่บอกว่าโอ้แม่ตู้อยู่ซ้ายว่ะ โดย
เคยไปอองนี่
โอ้ยโอ้
นี่เด็กน้อยนี่เขาไปบอกอ่ะ
โดย โดย อืม
อองนี้
ไปอองกันนี่มาเนาะ
เออเจอ ฉันฝนตกเจออยู่ใส่เอ้า
โดย
ตายแล้ว
เออเออเออ
หนาว
ลมก็ลมหนาวเนาะแม่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นว่า
หนาวอ่ะ
อ่าอ่า
Master ya, ตะบามัน
มันไม่ได้เอ็ดนี่จะ
โอ้จะเอาเหรอ
อยู่ใส่
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆ
เออ
ตะกี้แม่นี่ทางให้บ่แม่เฮ็ดให้บ่
โอ้ยเอ็ดไทยไม่แพ้เอ็ดลูกเอ้ยเหมย
อืม
แห้งหมดแล้ว
แต่ยังสาวนะเฮ็ดอยู่เนาะแม่เนาะแต่ซุมื้อนี่เฒ่าแล้วบ่เฮ็ดแล้ว
rồi hầm cho bạn ạ hầm
ขอกินซุมื้อนี่
อยู่ชื่อ
อยู่ซื่อๆไปเอาหญ้านี่แหละเนาะมามา
Mà vô chào của hay ha ha rồi chu về
นี่เนาะ อื
mời đuôi này
ม
về vợ mẹ đòn hay chu đây cái nàng tao màu đây rồi
โดย โดย อ้าเจ้าพี่น้องไอ้น้องนุ่งเพิ่นมาหุ้มมาตุ้ม โอ้ยบักหลา <laughs> อ่าน้องเพิ่นเป็นไอบ่นาย โอ้ชื่อเจ้าเป็นไอได้นี่เนาะ
Tao mà quên vay đến thầu
อากาศเปลี่ยนแปลงเรื่อยแม่ตู้เอ้ย อ่า
cháy
รักษาสุขภาพในแม่ตู้มีเสื้อผ้าใส่อยู่บ่
ๆ
มีบ่เสื้อ
ฮะ
เสื้อแบบนี้มีบ่มีเสื้อมีลายอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
บ่มีบ่
เออไอ้นุ่งก็ไม่ได้
เออ เออ
หาดแล้ว
บ่มี
สามสี่ปีแล้ว
กินเนี่ยเบิ่งตั้งเฮินเนี่ย
อันนี้บ่ เออเฮามีอยู่เสื้อผ้าเอาบ่
เออ
เอาบ่เสื้อผ้าเสื้อมือสองไหน เดี๋ยวสิมาเลือกให้เด้อ
เอ้ยเออ
โดยโดยเบิ่งพี่น้องไปเอาของมาให้แม่ตู้ก่อน
โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้เป็นเสื้อผ้าทางเฮานี่แหละเสื้อเฮาเอง เฮาบ่ได้ใส่มันตัวน้อยเลยเฮาก็ได้เอามาอ่าฝากแม่ตู้ใส่เบิ่งเนี่ยเบิ่งดู ใส่ได้อยู่บ่ อ่า
ใช่
โดยอันนี้เป็นส่งไหมอะ
เออจะจุก่อนนะ
โดย โดย อันนี้นี่คืออ่าใส่พี่น้องยังเหลือ โอ้ยเนาะ มาเยี่ยมแม่ตู้แล้วมื้อนี้ก็ได้ เอ้ยเนาะไปให้ไปสวน ล่มโอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดเฮาก็ได้ อ่า เอาอันนี้เข้าอันนี้นะ
เขาเดาอยู่
อ่า
เดาความอัก
เอาแม่อะ
เออ
ถุง <laughs> โดยอยู่ผู้เดียวเพราะฉันว่าเอ้ย
Con một con ngày cái giò xuôi kỳ là
ผู้เฒ่าแฮง โดย
อยู่ผู้ เดียวเอ้ย
ờ không xuôi xuôi cái cái ô vậy đúng
โดย อื
rồi bạn thì con con
ม
โอ้ เอาหนูเบาๆเดี๋ยวแปะเดา
ดีใจอยู่บ่แม่
โอ้ดีใจลูกเอ้ยสิถูกแล้ว
โดย โดยเอาใส่กระสอบไว้ก็ได้โดย
บอกดะจากไหนอ่ะ
เป็นตู้แล้วยิ้มพี่น้องเอ้ย โดย เอาเอาเอาเพิ่นเนาะ
โอ้ยดูเคยเป็นไข้นี่มันเจ็บนี่
ฮะ เพิ่นเป็นหยังอะนะเพิ่นเป็นหยัง
อ๋อนี่เจ็บนี่
อยู่ซื่อๆก็เจ็บบ่
อ๋อ มันลอยแล้ว
เออ
ลอยตีนลอยมือเลย
รอยตีนรอยมือ
ไปก็ไม่ได้อย่างนี้
โดย
อืม
เออไปก็บ่ได้
อืม
โดยโดยโดย
ไปเฮ็ด ให้เฮ็ดสวนเว้ยลูกเอ้ย
อื มโดยโดยโดย
บ่บ่
เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นมาหลายซะมีมาม่า เหลืออยู่น้อยนึงพี่น้องเนาะเดี๋ยวลุงสิเอามาให้น้องๆเพิ่นก่อนโดย
พวงอะไร
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเยี่ยมแม่ตู้ชื่อหยังนะแม่ตู้ว่าเจ้าชื่อหยังก่อนเขาลืมชื่อเจ้าแหละ แม่แม่ชื่อหยังก่อน
ลองมือไหมไอ้ไอ้กอง
แม่แม่กองเนาะ
อืม
แม่กองพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเยี่ยมมายามทางเฮือนแม่ตู้กองพี่น้องขออนุญาตอันมา ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันก่อนเนาะพี่น้องป๊าดตกพี่น้องเอ้ย ลมปิวมาลมพัดมาเนี่ยมุนอุ้ยปุ้ยได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยป้า จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเซ่พุ่นไม่ค้ำไว้ เนาะ อ่าโธ่เนาะพี่น้องเอ้ยเอาคันผู้ใดดูต้นชาติไม่ตู้กองพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ อ่า ตูบอันนี้เฮ็ดเองแล้วว่าบ่มีเงินจ้างลูกจ้างหลานมึงเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยมียิ่งผู้เดียวผู้เฒ่าเนาะพี่น้องจักลุงสิว่าแนวใด เอ้ยอยากเฮ็ดเฮือนหลังใหม่อย่างนี้มันสิล่มแล้วว่าซั่นลมพัดมามันสิปลิวแล้วว่าซั่นลูกเอ้ยเราว่า เอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวนี้ก็ลูกก็ต้อง อ่าฝากพี่ฝากน้องฝากผู้ใหญ่ใจดีพิจารณาในเด้อพี่น้องเด้อฝากไม่ตู้แล้วแน่พี่น้องเนาะลมหนาวพัดมาว้อยว้อยเปลี่ยนอากาศ ตลอดพี่น้องเนาะเอาเนาะ พาน้องๆเพิ่นก็เข้ามาหลายเดี๋ยวสิ มาม่าอยู่หั่นมีอยู่จักสิพอบ่พอกันเด้อลูกเด้อเดี๋ยวสิแจกเอาสำหรับคลิปนี้ลุงอ่า แจกมาม่าให้น้องๆเพิ่นสิบ่ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะเพราะว่ายันน้องๆบางคนเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อผ้าบ่ได้ใส่อันนี้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ มันติดคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยช่วงนี้แบบว่า YouTube กับถ่ายเด็กน้อยหลายมันก็ติดคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องแน่พี่น้องเนาะ อ่านักหนาสาหัสเติบได้มีตู้กองพี่น้องเอ้ย เอาขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ให้ลุงมา อ่าเป็นสะพานบุญให้แจกข้าวแจกน้ำเลาะมานำทางเนาะพี่น้อง ขอบมุขขอบใจอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ